แอคเมียจะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
ไม่มีคนแข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรือไง
ยินดีต้อนรับจ้า
แน่จริงก็หนีให้พ้นสิ
ข้าสวยใช่ไหม
กระบองวิเศษของข้าทลายฟ้าดิน โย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 
เธอเองก็จะกลายเป็นหนึ่งในผู้ล่วงลับ
ดันตกเป็นเป้าหมายของฉัน ก็ซวยไปนะ
กระบองวิเศษของข้าทลายฟ้าดิน โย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  ไม่มีคนแข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรือไง ถล่มฟ้าผลาญปฐพี กระบองวิเศษสูงเสียดฟ้า ไม่มีคนแข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรือไง ไม่มีคนแข็งแกร่งกว่านี้แล้วหรือไง
แสงสว่างทั้งปวง
แห่งความสิ้นหวัง
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะ ขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
บาปทั้งสิ้น จงกลายเป็นเถ้าถ่าน กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
ลุยเลย
วันนี้ต้องเก็บชัยชนะ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม จงลืมตา นักล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
นึกออกแล้ว พลังในตอนนั้น
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ข้าจะส่งไปยมโลก
เลือดของฉัน
ร่ำร้องหาโลหิตของศัตรู
จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
ยะฮู ร่วงไปซะ
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ล้มเหลว
ว่าซ่อนตัวอยู่ข้างล่าง
เนี่ยนะ
งั้นเหรอ
ตายซะ
อย่า หา อย่า เอาเอาไปอาละวาดกันเลย ดวงดาวเอ๋ยจงมอบพลัง อย่า อย่า แสงคุณธรรมพิพากษา
จะรอดูแกหมดลมหายใจก็แล้วกัน
เพื่อคว้าชัยชนะไปอาละวาดกันเลยยับ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
แสงสว่างทั้งปวงยะ
หนีฉันไม่พ้นหรอกไงจ๊ะเหยื่อจ๋าภารกิจสำเร็จ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
จ๋า
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
หา
ข้า ไม่มีทางพลาด
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
ความเมตตาน่ะขอเก็บไว้ใช้ที่หลังแล้วกันนะคะ
เป็นไง ของเด็ดเลยใช่ไหม
เพื่อคว้าชัยชนะ
มาซัดกันสักตั้งไหมล่ะขอแบบเป๊ะปังอลังเวอร์
ด้วยใจที่รวมเป็นหนึ่ง
พายุแห่งทะเลทราย จะพยายามเบามือแล้วกันนะ
แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง
หา
กระบองวิเศษจงขยายใหญ่
ล้มเหลว
ตายซะ
เนี่ยนะเวลา
แค่กระดิกนิ้วข้าก็ชนะแล้วมั้ง
ฉันบอกแล้วไง แค่นี้ไม่ขนามือสักนิด